นายซื้อเครื่องซักผ้ามาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แล้วนำมาขายต่อให้แพท โดยนายได้กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นแพทนำเครื่องซักผ้าที่ซื้อมาจากนายไปขายต่อให้นับตัง ซึ่งแพทยอมขายขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่านับตังซื้อเครื่องซักผ้ามาจากแพทในราคากี่บาท โจทย์ข้อนี้เป็นการซื้อขายสองครั้งนะครับ ก็คือครั้งแรกเกิดการกำไรนะครับ และครั้งที่สองเนี่ยยอมขายขาดทุนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆคิดทีละครั้งครับ ไม่ยากนะครับ ค่อยๆคิดทีละครั้ง พอได้ตัวเลขของอ่า อ่า อย่างกรณีเนี้ย นายซื้อเครื่องซักผ้ามาเท่านี้ แล้วนำมาขายต่อให้แพท แล้วนายเนี่ยได้กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องหาก่อนว่าแพทเนี่ยเขาซื้อเครื่องซักผ้าจากนายเนี่ยมาในราคากี่บาท ซึ่งราคานั้นนะมันจะเกิดกำไร แปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าราคานั้นจะต้องมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถูกไหมครับ เพราะมันเกิดกำไร แปดเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บ เมื่อนักเรียนได้ราคาที่แพทเขาซื้อมาแล้วนะครับ ไอราคาเนี้ยแพทอ่ะเขายอมขายขาดทุนครับ เนี่ยแพทเขายอมขายขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าราคาที่นับตังซื้อเครื่องซักผ้าจากแพทเนี่ยจะต้องน้อยกว่าไอราคาไอเนี้ยที่เราคิดได้เมื่อกี้ต้องน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ได้ได้ไอเดียละ เราก็ค่อยๆคิดทีละคู่นะครับ ใครที่ไม่เคย เรียนรู้เรื่องร้อยละ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยถนัด แนะนำให้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนได้นะครับ จะเป็นคลิปที่เป็นการซื้อขายแค่ครั้งเดียว แต่ข้อนี้มันสองครั้งเลย เดี๋ยวเผื่อดูข้อนี้เป็นคลิปแรกปุ๊บ แล้วก็โอ้โหตกใจแล้วทำไมมันดูเข้าใจยากจัง สามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่มันความซับซ้อนน้อยกว่านี้ได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มลุยกัน ข้อนี้เราจะคิดในขั้นที่หนึ่งก็คือกำไร แปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับกำไร แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณครูเขียนออกมาก่อนกำไรนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่า มาเป็นข้อมูลที่หนึ่งที่เราจะคิดนะครับ กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือความหมายคือถ้าทุน หนึ่งร้อยอะครับ ต้นทุน หนึ่งร้อย บาทเนี่ย เราจะขาย หนึ่งร้อยแปด บาทจริงไหมครับ กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าต้นทุน หนึ่งร้อย บาท เราจะขาย หนึ่งร้อยแปด บาท เพราะว่าเกิดการกำไรมันต้องขายสูงกว่าทุนถูกไหม สูงกว่าทุนก็คือสมมติทุน หนึ่งร้อย จะขายสูงกว่าทุนไป แปด ก็ หนึ่งร้อยแปด บาท นั่นเอง เพราะเปอร์เซ็นต์มันเกี่ยวข้องกับเลข หนึ่งร้อย เนาะ คราวนี้ต้นทุนของเครื่องซักผ้านะครับ นายคือเครื่องเครื่องซักผ้ามาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อันเนี้ยคือต้นทุนครับนักเรียน อันเนี้ยคือต้นทุน ต้นทุนของนาย ต้นทุนแรกเลย เนี่ยต้นทุนแรกนะครับ อ่า เขียนนิดนึงก็ได้ ต้นทุนแรกก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เราก็เอามาเทียบตรงนี้เลย ทุนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เราต้องการกำไรเท่าไหร่ล่ะ นี่ไง กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะขาย จะขายเท่าไหร่ล่ะ เนี่ยคุณคุณไหมนักเรียน ชึบ เนี่ยครับ คุณครูก็จะเอาเลข หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย วิ่งขึ้นไปคูณ หนึ่งร้อยแปด แล้วเอา หนึ่งร้อย ลงมาหารนะครับ เป็นการเทียบของเรา เออ เดี๋ยวขยับนิดนึงนะ โอเค เราก็จะได้ตัวเลขนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ วิ่งขึ้นไปคูณกับ หนึ่งร้อยแปด แล้วเอาเลข หนึ่งร้อย ลงมาหาร ซึ่งเราสามารถ ตัดศูนย์ตรงนี้ได้หนึ่งตัว แล้วก็อีกคู่หนึ่งด้วยนะครับ ข้างล่างเป็นหนึ่งเรียบร้อย ก็แสดงว่า เรานำเลขข้างบนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูณกับ หนึ่งร้อยแปด ก็จะเป็นราคาที่แพทซื้อมาจากนายทันทีนะครับ โอเค อ่ะ ทดเลขกันนิดนึง อ่า ชื่อ ชื่อ อ่า อ่า กั้นไว้นิดนึง เราทดเลขตรงนี้นะ โอ้โห เลขสามหลักคูณสามหลักเลยนะครับ โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ คูณ หนึ่งร้อยแปด โจทย์ข้อนี้นี่คือแกล้งนักเรียนนะให้นักเรียนคูณเลขเยอะๆนะครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ใส่สองทดเจ็ดนะครับ อ่า แปด สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใส่สามทดสอง อ่า แปด หนึ่ง แปด เก้าสิบ นะครับ โอเค อันแรกเรามาได้ ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปศูนย์ เอ้า ศูนย์ไม่ต้องคูณ ก็หนึ่งเลย หนึ่งคูณเก้าได้เก้า อ๋อ สามหลักจริงแต่ไม่ยากนะครับ ไม่ ไม่เยอะเกินนะครับ อ่า หนึ่งคูณเก้าได้เก้านะครับ หนึ่งคูณสองได้สอง แล้วก็หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง แล้วก็เอามาบวกกันนะครับ โอเค เราก็จะได้เป็น สอง สาม เก้า สาม หนึ่ง เพราะฉะนั้น ราคาที่แพทซื้อมาเราจะได้เป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสอง ก็คือจากตอนแรกที่ อ่า นายอ่ะ ต้นทุนที่นายซื้อมาคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นายต้องการกำไร แปดเปอร์เซ็นต์ นายก็เลยขายให้แพท หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งสูงกว่าทุนเห็นไหม มันเลยเกิดกำไรตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อ่ะ คุณครูวงเล็บไปนิดนึงด้วยว่าอันนี้ อ่า แพท ซื้อมานะครับ โอ้ เดี๋ยวขยายนิดนึง อ่า ราคา เท่านี้เลยนะครับ อ่า ไฮไลท์ด้วยนิดนึง ชึบ อันนี้คือราคาที่แพทซื้อมานะ แพทซื้อมาราคานี้นะครับ อ่า ใส่ ใส่หน่วยให้ด้วยบาทนะครับ อ่ะค่ะ อันนี้จะวงเล็บเป็น ต้นทุนนะครับ ของแพทเนาะ ข้างบนที่เราเขียนว่าต้นทุนอันเนี้ย อันนี้เป็นต้นทุนของนายนะครับ อ่า ต่อไปเราก็ จะมาคำนวณ นะครับ อ่า ราคาที่นับตังซื้อเครื่องซักผ้านะครับ จากแพทในราคากี่บาทละ ซึ่งอันนี้นะครับ มันจะเป็นข้อมูลของการขาดทุนละ ขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อกี้เราหากำไร แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะแพทเขาบอกว่าเมื่อแพทเขาซื้อเครื่องซักผ้ามาจากนายแล้วอะ หลังจากนั้นคือ อ่า เนี่ย แพทนำเครื่องซักผ้าที่ซื้อมาจากนายไปขายต่อให้นับตังค์ ซึ่งแพทยอมขายขาดทุนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความหมายของการขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงครับ ก็คือหมายความว่าถ้าทุนนะครับ หนึ่งร้อย บาท ทุนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะขายเท่าไหร่ ก็ลดลงไปยี่สิบห้าเนาะหนึ่งร้อยลบยี่สิบห้าก็เป็นจะขายเจ็ดสิบห้าบาท ทันไหมครับ ก็คือเกิดการขาดทุน ขาดทุนเนี่ยจะต้องขายน้อยกว่าต้นทุนถูกไหมหนึ่งร้อยลบยี่สิบห้าก็เหลือเจ็ดสิบห้านะครับ โอเค แต่ต้นทุนของแพทจริงๆ นี่เราเพิ่งคำนวณมาได้เลยก็คือ ทุนจริงๆของแพทอ่ะคือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ แสดงว่าแพทขายให้นับตังเท่าไหร่ล่ะ เราก็จับ อ่าเอา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ไปคูณกับ เจ็ดสิบห้า แล้วหารด้วย หนึ่งร้อย ข้อนี้ตัวเลขดูคำนวณยากนะครับ แต่อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไปกัน ครูใช้แม่ห้าตัดก่อนละกันนะครับ คิดว่าแม่ห้าตัด ชืบอ่าเดี๋ยวเรา แม่ห้าตัดคู่ เจ็ดสิบห้า กับ หนึ่งร้อย นี่คู่นี้ก่อนน่าจะทำให้เลขน้อยลง แล้วก็เดี๋ยวเราจะคูณง่ายขึ้นได้ ห้า สอง สิบนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใช้แม่ห้าตัดอีกหนึ่งรอบนะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า สาม สิบห้า ต่อไปครูจะใช้แม่อ่าสี่ตัด ได้ไหมแม่สี่ อ่าลองดูเลยนะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสามอ่า สี่ สี่ สิบหก สี่ สี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เหลือสาม อ่า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด แปด สี่ สามสอง สี่ แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสาม สี่ สามสิบสอง อ่าได้มาแล้วนะครับ ข้างล่างเป็นหนึ่งเรียบร้อย ข้างบนคือตรงนี้กับ อ่าสามนี่นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะได้มาเป็น อ่าการทดเลขตรงนี้ก็คือ สาม สี่ แปด นะครับ ก็คือ สาม สี่ แปด สาม คูณ สาม นั่นเองนะครับ นะครับ ไม่งงนะครับ เมื่อกี้คุณครูตัดเลขมาได้ตรงนี้นะครับ สี่เป็นหนึ่งละ แล้วก็อันนี้เหลือสามเนาะ ก็เอา สาม สี่ แปด สาม คูณ สาม นะครับ โอเค แล้วก็คูณสิ สาม สาม เก้า แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง อ่า อ่าทดสองตรงนี้จะได้เห็นชัดๆเนาะ เดี๋ยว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  อ่าแปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สี่ สามสิบสอง สิบ สี่ สามสิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ใส่สี่ทดหนึ่ง สาม สาม เก้า สิบ นี่ได้มาแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า นะครับ ขยายอีกได้ไหม อ่า เดี๋ยวขยับนิดนึง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า โอเค อ่า บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนับตังซื้อเครื่องซักผ้ามาจากแพทราคากี่บาทนะครับ อันนี้เราก็เขียนได้ว่า อ่า นับตังนะครับ ซื้อ ใน ราคา หนึ่งหมื่น นะครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ก็คือถูก ก็ขายเพื่อนเลยเพราะว่าแพทเขายอมขายขาดทุนตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพทเขาซื้อมาเนี่ย หมื่นสามพัน ถูกไหม เขายอมขายขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับตังก็เลยซื้อมาแค่ หนึ่งหมื่น กับอีก สี่ร้อยสี่สิบเก้า แค่นั้นเองนะครับ โอเค ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหวังว่านักเรียนจะได้ไอเดียในการคิดนะครับ โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขาย สอง รอบนะครับ ก็แค่คิดทีละรอบนะครับ ค่อยๆคิดตามลำดับไปว่าเรากำลังต้องการหาอะไรนะครับ สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือนะครับ ในข้อนี้เนี่ยเราหาราคาขายทั้งคู่เลย สังเกตนะครับว่า กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ณ ตอนแรกคุณครูเทียบกับทุนแล้วก็ราคาขายนะครับ ทุน หนึ่งร้อย ขาย หนึ่งร้อยแปด เพราะกำไร แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทุน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย จะขายเท่าไหร่ล่ะ ครูก็เทียบปุ๊บ ได้ตัวเลขออกมา เสร็จปุ๊บครั้งที่สอง ครูก็หาราคาขายอีก เพราะฉะนั้นแต่เป็นการขาดทุนใช่ไหม ก็แสดงว่าทุน หนึ่งร้อย นะครับ ขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอ ก็ขายแค่ เจ็ดสิบห้า ไง เพราะว่าลดลงไป ยี่สิบห้า จาก หนึ่งร้อย และแต่ทุนจริงๆไม่ใช่ หนึ่งร้อย ทุนมันเป็นเลขนี้ เพราะว่าเราได้มาจากการคำนวณรอบแรก ก็เอามาเทียบแล้วก็คำนวณออกมานะครับ ก็ นักเรียนที่ กำลังจะได้มีโอกาสเรียนเรื่องร้อยละ และคิดว่าเอ๊ะเราต้องฝึกอะไรถึงจะทำเรื่องนี้ได้ดีนะครับ หรือนักเรียนที่กำลัง อยู่ในช่วงชั้นที่น้อยอยู่และรู้รู้จักเรื่องร้อยละ และอนาคตจะได้เรียนละ แต่จะฝึกเรื่องอะไรดีล่ะ ก็แนะนำเรื่องของการรู้จักเศษส่วน การคูณเศษส่วน การหารเศษส่วน การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอะไรพวกนี้จะทำให้นักเรียนมีทักษะในการตัดเลข แล้วก็คำนวณเรื่องของการเศษส่วนคูณจำนวนนับนะครับ เศษส่วนคูณเศษส่วนพวกนี้ทำให้นักเรียนรู้สึกว่ามันไม่ยากจนเกินไป แล้วก็สามารถคำนวณหาคำตอบได้นะครับ โอเค ข้อนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ